เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเรื่องนี้ มีการเล่าขานบอกต่อๆกันมาในหมู่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำโขงจีนที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำปิงแถวภาคเหนือตอนล่าง หมู่บ้านนั้นจะอยู่ติดกับแม่น้ำระหว่างผืนป่ากับไร่นาของชาวบ้านที่มีอยู่ไม่มากนักในสมัยนั้น แม่น้ำสายนี้ในสมัยก่อน จะมีเรือนำสินค้าล่องผ่านไปค้าขายตลอดสายน้ำที่มีหมู่บ้านและผู้คนอาศัยอยู่ การสัญจรส่วนมากจะเกิดจากทางน้ำ ถนนหนทางยังไม่ค่อยได้มีใช้อย่างเช่นทุกวันนี้ หากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางด้วยเท้า ก็ต้องบุกป่าฝ่าดง กันไปจนกว่าจะถึงอีกหมู่บ้านได้ หรือไม่ก็ใช้เกวียนบรรทุกข้าวของหรือผลผลิต กลับจากไร่นาเพื่อนำไปไว้ที่บ้านเรือนของตน หลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว สมัยก่อนเจ้าของเรื่อง ก็มีไร่นาที่อยู่ไกลออกไปจากบ้านมาก ซึ่งสมัยนั้นแกยังเป็นหนุ่มวัยกระทง ช่วงทำนาทั้งครอบครัวก็จะย้ายกันไปอยู่ที่นาหมด ที่อยู่บ้านก็มีเพียงแค่ลูกหลานที่ยังต้องไปโรงเรียนอยู่ทุกวัน โดยมีพี่สาวคนโตของแกกับพี่เขยที่จะปั่นจักรยานกลับมานอนที่บ้านทำกับข้าวกับปลาให้กับหลาน4 คน ช่วงสายๆหลังจากที่ลูกหลานไปโรงเรียนแล้วจึงได้พากันปั่นจักรยานไปนาต่อ ช่วงเย็นๆวันศุกร์จะไม่มีใครกลับไปที่บ้านเพราะหลานๆจะพากันเดินจากโรงเรียนตั้งแต่บ่ายไปที่นาโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าเก็บหนังสือหนังหาเพราะมีเสื้อผ้าที่พวกพี่ๆนั้นเอาเก็บไว้ที่นาไว้ให้อยู่แล้ว ลูกหลานก็พากันวิ่งเล่นทั้งวันตอนที่โรงเรียนปิด ซึ่งเจ้าตัวของเจ้าของเรื่องเองก็เคยเป็นแบบหลานมาก่อนในสมัยเด็กๆบ่ายวันอาทิตย์ก็จะพาหลานๆกลับมานอนที่บ้านเพื่อเตรียมไปโรงเรียนในวันรุ่งขึ้น ซึ่งก็เป็นแบบนี้ประจำ และไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันเข้าพรรษาพ่อแม่กับพี่สาวอีก2 คนก็กลับมานอนที่บ้านเพื่อทำอาหารคาวหวานไว้สำหรับทำบุญที่วัด เจ้าของเรื่องกับพี่ชายและพี่เขยอีก2 คน ต้องอยู่ช่วยกันไถนา ยกคันนากันตามปกติ ที่นาของพ่อนั้น มีอยู่เกือบ100 ไร่ที่ยังไม่ได้แบ่งแยกให้กับพี่สาว2 คนที่มีครอบครัวไปแล้วเพราะยังอยู่อาศัยร่วมกันอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ ท้ายนานั้น เป็นผืนป่าใหญ่ที่เชื่อมต่อระหว่าง2 หมู่บ้าน ชาวบ้านที่ไปทำนาก็มักจะจูงวัวควายของตนที่ไม่ได้ใช้เทียมคันไถไปผูกไว้เพราะจะใกล้แม่น้ำและมีหญ้าให้กินทั้งวันโดยที่ไม่ต้องไปดู ช่วงเย็นๆจึงจะได้ไปจูงมาเข้าคอกที่ห้าง ช่วงบ่ายของวันนั้นระหว่างที่ง่วนกันอยู่ในนา ก็ได้ยินเสียงควายที่ไปผูกไว้ร้องเสียงดังลั่น พี่เขยที่กำลังไถนาอยู่ใกล้ๆก็วิ่งไปดูก็เห็นว่ามีชายแปลกหน้ารีบเดินหนีลัดเลาะแม่น้ำไปโดยที่ควายสองตัวกับลูกอีกตัวหนึ่งนั้นยังอยู่ครบ ในใจก็คิดว่า น่าจะเป็นคนที่จ้องจะมาลักเอาควายของตน เมื่อเห็นว่าไปไกลแล้วจึงได้ปล่อยไป และจูงเอาควายกลับมาแล้วก็บอกกับทุกคนว่าให้ระวังควายไว้ดี พรุ่งนี้คงไม่นำไปผูกไว้ที่เดิมอีกแล้ว เพราะชาวบ้านที่ลงไปทำนาพร้อมกัน ต่างก็ยกครัวกลับมาทำบุญที่บ้านกันหมด คงจะอีก 2-3 วันถึงจะได้กลับมาไถนากันต่อ เพราะปีนั้น ฝนนั้นขาดช่วงไปนานมาก แต่เพราะความที่มีนามากกว่าครอบครัวอื่นๆจึงต้องไถ ล่วงหน้าไว้ก่อนที่ฝนนั้นจะมาแม้ว่าดินจะแข็งจนเป็นดานก็ต้องไถ คืนนั้นหลังจากที่เหนื่อยล้ากันก็พากันพักผ่อน ฝนก็เริ่มโปรยลงมา เพิ่มความชุ่มชื้น และเย็นสบายขึ้นมาบ้าง พรุ่งนี้คงจะได้ไถนาได้ง่ายขึ้น ช่วง3 ทุ่มฝนก็เริ่มเทลงมารับพรรษาอย่างหนัก เสียงควายก็พากันร้องขึ้นท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำลงมา เหมือนกับตื่นตกใจอะไรบางอย่าง พี่เขยคว้าลูกซองยาวพร้อมกับย่ามของพ่อ ย่องออกไปมอง อยู่ที่เพิงหน้าห้าง ก็มองเห็นลางๆว่าควายพากันแตกตื่นดิ้นไปดิ้นมาอยู่ในคอก แตกตื่นกับเงาตะคุ่มตะคุ่มที่อยู่ด้านนอกของคอกควาย ซึ่งเมื่อมองดูดีๆก็พบว่าเป็นชายที่เห็นเมื่อตอนบ่าย ก็รู้ทันทีว่าน่าจะมาลักเอาควายของตนเป็นแน่ พี่เขยก็เลยรีบยกปืนขึ้นแล้วยิงไปที่ล่างนั่น แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก กระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างชายแปลกหน้าจนหงายหลังพึงกลิ้งคลุกกับโคลนที่อยู่หน้าคอกควาย ก่อนที่จะรีบลุก แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว พวกเราที่อยู่บนห้างพากันคว้าไฟฉาย วิ่งลงจากห้างตามไปติดๆคว้ามีดคว้าไม้อีเหรียญที่พอจะติดมือไปได้ด้วย ไฟฉายสองกระบอก ส่องฝ่าสายฝนไปที่ร่างของชายแปลกหน้าที่วิ่งสุดชีวิตไปทางป่าริมแม่น้ำท้ายนาโน่น พี่เขยหักลำกล้องปืนแล้วก็เปลี่ยนลูกไปด้วย วิ่งตามไปแล้วก็ยิงเข้าใส่แผ่นหลังเข้าไปอีกนัด จนชายแปลกหน้านั่นล้มกลิ้งหน้าขมำ แต่ร่างที่เห็นนั่นไม่ได้ลุกขึ้นมาแต่อย่างใดแต่ทำท่าคล้ายกับคลานแล้ววิ่งไปทั้งที่คลานแบบนั้น แต่เป็นการวิ่งที่รวดเร็วแทบไม่น่าเชื่อ พี่เขยขาหักลำกล้องเปลี่ยนลูกกระสุนปืนใหม่ กะว่าจะยิงซ้ำแต่ก็ไม่ถนัด วิ่งไล่ตามกันมาจนถึงแม่น้ำ ชายแปลกหน้านั่นก็ทำท่าชะงัก หันหลีหันขวางไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดี แต่สุดท้ายแล้วก็เลี้ยววิ่งออกไปทางขวาเลาะแม่น้ำไป แต่พี่เขยก็ลั่นกระสุนใส่อีกนัดอย่างแม่นยำ ร่างชายแปลกหน้าคนนั้น กระเด็นตกลงไปในแม่น้ำเสียงดังโครมจนน้ำกระจาย จนทุกคนพากันวิ่งมาทัน ที่เห็นชายแปลกหน้านั่นกำลังกระเสือกกระสนกำลังจะจมน้ำตาย เลือดสดๆแดงฉานไปทั่วคุ้งน้ำ จู่ๆร่างที่ทุกคนพากันเห็น ก็กลับแปลเปลี่ยนเป็นเสือโคร่งลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาทุกคน ทำเอาตกใจร้องกันลั่น แต่เสือสมิงที่ทุกคนเห็น มันกำลังจะจมน้ำตายด้วยคมกระสุน ที่เจาะเข้าจุดสำคัญสำคัญแบบไม่มีทางที่จะรอดไปได้ สุดท้ายแล้ว มันก็ขาดใจตายอย่างที่คิดกันไว้ ร่างของเสือสมิงลายพาดกรนั่น ลอยละล่องอยู่ริมตลิ่งเลือดแดงฉานไปทั่วริมแม่น้ำ ขณะที่ทุกคนยังคงตกตะลึงไม่หายท่ามกลางสายฝนที่ยังเทลงมาแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุด จากที่คิดกันว่า ชายแปลกหน้านั่น น่าจะเข้ามาขโมยลูกควายตั้งแต่ตอนแรกที่เห็น แต่ความเป็นจริงนั้น น่าจะมาคาบเอาลูกควายไปกินเป็นอาหารเสียมากกว่า และไม่เคยได้คาดคิดมาก่อนว่าชายที่เห็นกัน จะกลายเป็นเสือสมิงไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมเลือน ของเจ้าของเรื่อง และพี่ชายกับพี่เขยอีกสองคน เรื่องราวที่ประสบพบเจอกันก็ได้นำไปเล่าให้หลานๆได้รับฟังสืบต่อกันมา